ติดตามภารกิจของแม่ทัพภาคที่สี่นะคะ แม่ทัพภาคที่สี่ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านต้นกล้าพันธุ์ใหม่ชายแดนใต้ บ้านเหมืองล่าง ตำบลตาชี อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ต้นแบบเยาวชนจิตอาสาค่ะ พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ พร้อมด้วยพันเอกยุทธนามเพชรม่วง รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด และคณะผู้บังคับบัญชาเดินทางลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมชมรมบ้านต้นกล้าพันธุ์ใหม่ชายแดนใต้ที่บ้านเหมืองล่าง ตำบลตาชี อำเภอยะหา จังหวัดยะลา เพื่อให้กำลังใจชาวบ้านในพื้นที่โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สี่นะคะได้กล่าวชื่นชมโครงการที่จัดขึ้นว่ามองว่าจะช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือขององค์กรและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาสังคมทั้งต้นน้ำและปลายน้ำอันนำไปสู่ความยั่งยืนการมีจิตสาธารณะเป็นสิ่งที่น่ายกย่องเพราะชมรมต้นกล้าพันธุ์ใหม่ถือเป็นหนึ่งในต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งเมื่อมีผู้มาเยือนก็ย่อมเกิดความประทับใจสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งแม้โลกและเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงไปเพียงใด
ด้านนางสาวรุจิรดาวงแก้วหรือน้องสมายประธานชมรมบ้านต้นกล้าพันธุ์ใหม่ชายแดนใต้กล่าวว่าปัจจุบันในชมรมมีสมาชิก สามร้อยยี่สิบแปด คน ทุกคนต่างมุ่งมั่นที่จะสร้างพลังเชิงบวกให้กับสังคม โดยมีเยาวชนทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิม เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรม โดยเราไม่แบ่งแยกศาสนา วัฒนธรรม หรือเชื้อชาติ เพราะต่างเชื่อว่าความสามัคคีคือรากฐานของความเข้มแข็งในชุมชน และขอสัญญาว่าจะเป็นเยาวชนที่ยืนหยัดทำงานเพื่อส่วนรวม ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาและขับเคลื่อนสังคมต่อไปอย่างต่อเนื่องสำหรับบ้านต้นกล้าหรือต้นกล้าพันธุ์ใหม่ชายแดนใต้ เป็นองค์กรเยาวชนจิตสาธารณะระดับตำบลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาเยาวชน และสร้างสังคมที่ยั่งยืน ผ่านการทำงานด้านสิทธิ ด้านสิทธิมนุษยชน รวมถึงการส่งเสริมบทบาทของผู้ปกครอง เยาวชน และผู้นำท้องถิ่น ในการร่วมมือกันทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ครับ